Ford ออสเตรเลียเปิดสเปคขุมพลัง Ranger Super Duty พร้อมราคาจำหน่ายอย่างเป็นทางการ โดยความน่าสนใจของเวอร์ชันนี้ นอกจากจะเน้นการใช้งานหนักแล้ว ยังเป็นปิกอัพที่ถูกผลิตในโรงงานประเทศไทย มีโอกาสจำหน่ายทำตลาดในไทยด้วยเช่นกัน สำหรับ Ford Ranger Super Duty ออสเตรเลียจะมีทั้งหมด 3 ตัวถัง เริ่มต้น 82,990 เหรียญ หรือราว 1.7 ล้านบาท ถือว่าเป็น Ranger ดีเซลที่มีราคาแพงที่สุด เท่าที่เคยขายในออสเตรเลีย Ford Ranger Super Duty มีการเปิดค่าตัวในออสเตรเลียอย่างเป็นทางการ โดยในรุ่นตอนเดียว เริ่มต้นที่ 82,990 เหรียญ หรือ 1,760,000 บาท เทียบตอนเดียวของ Ranger รุ่นปกติอยู่ที่ 1 ล้านบาทเท่านั้น ถัดมาจะเป็น Super Cab หรือแคบเปิดได้ 86,490 เหรียญ ประมาณ 1,830,000 บาท และตัวถัง Double Cab 4 ประตู 89,990 เหรียญ หรือ 1,910,000 บาท หากเทียบ Ranger Raptor V6 ออสเตรเลียมีราคา 1,920,000 บาท ซึ่งมีส่วนต่างกันเพียง 10,000 บาทเท่านั้น แต่ราคาของ Super Duty ดังกล่าว ยังไม่รวมกระบะท้ายนะครับ ซึ่งมีให้เลือกหลายแบบหลายราคา อีกหนึ่งไฮไลท์คือขุมพลังเครื่องยนต์ โดยจะเป็นดีเซล 3.0 ลิตร V6 ช่วงแรกคาดจะมีการปรับกำลังให้มีความแข็งแกร่งมากขึ้น เพื่อรองรับการบรรทุกและการลากจูงหนัก แต่ด้วยการปรับเครื่องยนต์ให้เหมาะสมกับตัวรถ รวมถึงมีกฎเกณฑ์ในส่วนการปล่อยค่ามลพิษไอเสีย ที่เป็นมาตรฐานยูโร 6 และต้องใช้สารเติมแต่งไอเสีย AdBlue อีกด้วย ทำให้กำลังลดลงจาก 250 แรงม้า เหลือ 210 แรงม้า แต่แรงบิด 600 นิวตันเมตรเท่าเดิม ซึ่งแรงบิดมหาศาลนี้ มองว่าเป็นจุดเด่นที่ตอบโจทย์การใช้งานลักษณะดังกล่าว แม้ตัวเลขกำลังจะลดลง 40 แรงม้าก็ตาม สำหรับ Ford Ranger Super Duty มีความสามารถในการลากจูง 4.5 ตัน เมื่อใช้ชุดลากจูงแท้ของ Ford การบรรทุกหนักสูงสุดเกือบ 2 ตัน หรือในสเปคคือ 1.98 ตัน ซึ่งน้ำหนักตัวรถเมื่อมีการลากจูง และการบรรทุกหนักไปพร้อมกัน รองรับได้สูงสุด 8 ตันนะครับ ตัวรถจะมีตาชั่งบ่งบอกน้ำหนักบริเวณหน้าจออีกด้วย โดยมาพร้อมชุดล้อเหล็ก 8 รูน็อต ขนาด 18 นิ้ว ได้ยางขนาด 33 นิ้ว มีการใต้ท้องรถ ถังน้ำมันใหญ่ขึ้นจาก 80 เป็น 130 ลิตร ตัวรถมีการยกสูงมากขึ้น ส่งผลให้มีความสามารถในการลุยน้ำได้ลึกขึ้น อยู่ที่ 850 มิลลิเมตร ช่วงล้อซ้ายขวากว้างขึ้นเท่า Ranger Raptor ชุดปีกนกอลูมิเนียม ได้การขับเคลื่อน 4 ล้อ เกียร์ออโต้ 10 จังหวะ และดิฟล็อกหน้าหลังเป็นต้น สำหรับเมืองไทยรอติดตามช่วงปี 2026 นะครับ ว่าจะมีความคืบหน้าอย่างไร ทุกคนสามารถคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะครับ